การสร้างจุดโบรการ์ดคล้ายของเซเวียน โดยที่ประเภทที่ 1 กับประเภทที่ 2 นะคะ มีการ สร้างโดยการใช้ขั้นตอนเดียวกัน โดยขั้นแรกนะคะ เราก็จะสร้างรูปสามเหลี่ยม โดยใช้เครื่องมือรูปหลายเหลี่ยมค่ะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมที่เราสร้างนะคะ ต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆ จากนั้นเราก็จะสร้างจุดภายในรูปสามเหลี่ยมค่ะ โดยใช้เครื่องมือ จุดบน Object ค่ะ โดยจุดนี้นะคะก็จะไม่ สามารถออกจากรูปสามเหลี่ยมนี้ได้เลยค่ะ
We got kick.
โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะมาสร้างเส้นตรงจากจุด 2 จุด โดยใช้เครื่องมือเส้นตรงค่ะ คลิกที่จุด A จุด D นะคะ เราจะได้เส้นตรง AD ขึ้นมาค่ะ ให้คลิกที่จุด C จุด D เราก็จะได้เส้นตรง CD ขึ้นมานะคะ และคลิกที่จุด B จุด D เราจะได้เส้นตรง BD ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการสร้างเส้นโดยที่ไม่ให้เส้นนะ ออกจากรูปสามเหลี่ยมค่ะ โดยใช้เครื่องมือ segment ระหว่างจุด 2 จุดค่ะ เราจะสร้างเส้น ที่ไม่เลยรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยใช้เครื่องมือ segment ระหว่างจุด 2 จุดค่ะ เราจะคลิกที่จุด B และจุดตัดของเส้นนะคะ และคลิกที่จุด C และจุดตัดของเส้นนะคะ และคลิกที่จุด A และจุดตัดของเส้นค่ะ จากนั้นเราจะมาสร้างเส้นระหว่างจุด 2 จุดนะคะ โดยใช้เครื่องมือ segment ระหว่างจุด 2 จุดเช่นเดียวกัน ทีนี้เราจะมาสร้างที่จุด F กับจุด E ค่ะ และจุด E จุด G และจุด G กับจุด F ค่ะ โอเค อันนี้เราก็จะได้ เส้นภายในของรูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะ โอเค จากนั้น เราก็จะมาสร้างมุม โดยใช้เครื่องมือมุมค่ะ เราคลิกที่จุด G จุด B แล้วก็จุด F นะคะ เราคลิกที่จุด F จุด G แล้วก็จุด
We got kick.
B ค่ะ เราคลิกที่จุด E จุด F แล้วก็จุด A ค่ะ เราคลิกที่จุด G จุด E แล้วก็จุด C ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ มุม E มุม G แล้วก็มุม F มาแล้วนะคะ จากนั้นจุดประเภทที่ 1 เราก็จะได้ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ แต่เราจะเป็นจุดประเภทที่ 1 ก็ต่อเมื่อจุดมุม F มุม E แล้วก็มุม G มีขนาดเท่ากันค่ะ โดยเราก็จะเลือกจุด D ค่ะ หาว่ามุม F มุม E มุม G นะคะ อยู่ตรงไหนที่ทำให้ขนาดของมุมทั้ง 3 มุมมีขนาดเท่ากัน โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะได้รูปจุดโบรคาดคล้ายประเภทที่ 1 มาแล้วนะคะ ก็จะมีมุม F และมุม E และมุม G มีมุมประมาณที่มีขนาดเท่ากันค่ะ
Well, it's
โอเคค่ะ จุดโบรคาดคล้ายของเซเวียนประเภทที่ 2 นะคะ เราก็จะมีขั้นตอนคล้ายกับประเภทที่ 1 แต่ที่ต่างกันก็คือมุมค่ะ เราก็จะสร้างมุมจากจุด C จุด X แล้วก็จุด Y นะคะ แล้วก็จากจุด B จุด Z แล้วก็จุด X นะคะ และจากจุด A จุด Y แล้วก็จุด Z นะคะ เราจะได้มุมของโบรคาดคล้ายของเซเวียนประเภทที่ 2 ทีนี้จะเป็นจุดโบรคาดคล้ายของประเภทที่ 2 ได้อย่างไร ก็ต่อเมื่อว่ามุม 3 มุมนี้ค่ะ ที่เราเพิ่งสร้างมาต้องมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะเลื่อนจุดตรงกลางนี้นะคะ หาว่าจุดตรงเนี้ยอยู่ประมาณตรงไหนของภายในรูปสามเหลี่ยมค่ะ ที่ทำให้มุม 3 มุมนี้มีขนาดเท่ากัน เราก็จะได้จุดโบรคาดคล้ายของเซเวียนประเภทที่ 2 มานะคะ ในขณะที่มีมุมทั้ง 3 มุมมีขนาดเท่ากันค่ะ